โดยเฉพาะช่วงวันหยุดเนี่ยเราเราเพิ่มความเข้มมากกว่าปกตินะครับ สี่วันนี้เราจับได้ถึงรายสำคัญได้ถึงห้ารายนะครับเมื่อคืนนี้ยังดาว อีกรายหนึ่งกำลังขยายผลแต่ขอยามาก่อนหกแสนเมตรนะครับ ศูนย์สามหกกทมเป็นปิกอัพสีขาวนะครับปิกอัพสีขาวแล้วก็มีแคปเป็นพลาสติกเนี่ยอยู่ประมาณหลังไม่ได้บรรทุกอะไรนะครับก็เข้าด่านมาปรากฏว่า คนขับทั้งคนขับทั้งคนนั่งนะครับคนขับเป็นคนชลบุรีชื่อสายชนอายุสามสิบสี่ปี แล้วก็มีแฟนนั่งมาด้วยเป็นคนเมืองกาญชื่อดวงพรก็มีท่าทางพิรุธนะครับด่านห้วยไร่ซึ่งมี เอ็กซเรย์อยู่แล้วก็เอารถเนี่ยเข้าไป ท้ายกระบะ นะครับ บรรจุด้วยยาเสพติดเชียงรายนะครับผู้กำกับเมืองเชียงรายนะครับตั้งด่าน นะครับตั้งด่านอยู่ที่ถนนศรีเวียงในเมืองนะฮะก็มีโตโยต้า ขับเข้าด่านพอถึงด่านแล้วก็เร่งเครื่องหนี นะครับพอเร่งเครื่องหนี ตำรวจก็ตามนะครับไปไปไปจับได้ที่บริเวณก่อสร้างทางรถไฟ